เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอสะเดาร่วมกับสาธารณสุขอำเภอสะเดาและตัวแทนจากโรงพยาบาลเอกชนร่วมกันช่วยเหลือแรงงานไทยจำนวน 45 คน ในจำนวนนี้เป็นผู้หญิง 2 คน ซึ่งถูกทางการมาเลเซียจับกุมและผลักดันกลับประเทศด่านพรมแดนสะเดาเมื่อวันศุกร์ที่ 3 กันยายนที่ผ่านมา โดยในส่วนของแรงงานผู้ชายทั้ง 43 คนเป็นกลุ่มลูกเรือประมงที่ถูกมาเลเซียจับกุมฐานลุกล้ำน่านน้ำและขณะนี้ทั้งหมดอยู่ระหว่างการกักตัว 14 วันเพื่อสังเกตอาการตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ที่โรงแรมสยามธนาบ้านด่านนอกชายแดนไทยมาเลเซียเขตเทศบาลตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาและทั้ง 45 คนกลับในสภาพตัวเปล่าไม่มีเงินไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนหรือบางคนไม่มีแม้กระทั่งเสื้อผ้าและรองเท้าเจ้าหน้าที่จึงได้เข้าให้การช่วยเหลือทั้งในเรื่องของสิ่งของยังชีพและข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวระหว่างที่ทำการกักตัวจะครบในวันที่ 17 กันยายน 2564 หากอาการเป็นปกติอนุญาตให้เดินทางกลับภูมิลำเนาได้อย่างไรก็ตามจำนวนแรงงานไทยทั้ง 45 คนนี้ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ผลตรวจออกมาพบติดเชื้อโควิด -19 แล้ว 1 คนเจ้าหน้าที่จึงได้แยกออกจากโรงแรมสถานที่กักตัวและนำส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวแล้วส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างการสังเกตอาการต่อไป
เดี๋ยวนั่งก่อนนะคะ